ครับ 7หมื่นลี้ farming ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาหาเพ็กครับ เข้าป่ามาวังหันนี่ นี่ถืกไปเข็มหนึ่ง สงสัยโด่งยังบ่ทันพอ ก็เลยแตนก็เลยจิ้มให้อีกเข็มหนึ่ง ครับ หน่อเพ็ก เป็นหน่อใหญ่ๆ งามๆ หน่อเจ็ก หน่อเพ็ก หน่อโจด นี่อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อบักใหญ่เลย อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย ไปยากมายาก เพ็กมันใหญ่ โอ้ย เขาหักเอาแล้ว อีกหน่อหนึ่ง เข้าป่าหาเพ็ก เห็ดบ่ออกก็ต้องหาเพ็ก แต่หน่อใหญ่ๆ ตั้งเทอเลยเลย หน่อบักใหญ่เลย นี่อีกหน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่ง พนักงานปอกเพ็ก ปอกกันแล้วนะพ่อ
เก็บหน่อเพ็กไปต้มก่อนนะ